ออกมาก็เลยตัดสินใจมาดู
ครับผม
ก็มาเจออย่างที่เห็นใช่ไหมฮะ
เจอที่เห็นนะครับเขาฝันบอก
สนับสนุนโดยคู่ดิน by SCGP คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด มาม่าโอเครสทาโกยากิ เส้นหนานุ่ม ซอสฉ่ำจริง อร่อย โอเคเลย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่กริ้งสวัสดีพี่บอลนะครับยาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมย่าพูดทุกวันเลย
ค่ะ
พูดจนรู้สึกอายตัวเองเขินตัวเอง แต่คนที่ควรจะเขินมากกว่าคือเจ้าหน้าที่และรัฐบาลไม่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ได้เลยรอบนี้อีกแล้วฮะยาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมย่าคราวนี้เกิดขึ้นอีกที ลูกทรพีชื่อไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟนี่สักคิ้วสักตานะตาสักตาคือใต้ตา
โอ้โฮ
ใต้ตา
เออ
สักคิ้วสักตาแล้วคลั่งยา
ดำๆเหรอ
ครับ
อาละวาดฟาดงวงฟาดงาไถเงินแม่พอไถเงินแม่ไม่ได้ก็ทำร้ายแม่ฮะมันเลยอ้างว่าแค่ไถเงินแม่แล้วแม่ไม่ให้เลยจับแม่ไถ
โอ้โฮ
ไปกับพื้นครับ
เกิดวงจรอุบาทซ้ำๆแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยที่บอกว่าโทษน้องแค่นิดเดียวพอให้ที่เหลือโทษตำรวจเหมือนที่พี่เอกโทษเลย
ใช่
มันเป็นเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเรื้อรังมานานแล้วทุกวันนี้เราพูดกันมาเป็น10 ปี20 ปีมันไม่หมดไปเจ้าหน้าที่ต้องพิจารณาการทำหน้าที่ของตัวเองครับ
ฮะ
อย่าให้รู้นะว่าใครอยู่เบื้องหลังทำให้ยาเสพติดไม่หมดไปอ่ะ
อืม
ดิฉันจะอวยพรให้ลูกหลานท่านคนรอบตัวท่านได้รับผลกระทบแบบที่แม่คนนี้ต้องเจอ
วางเฉยวางเปล่าอ่ะได้ผลประโยชน์ไป
นั่นแหละอย่าให้รู้นะว่าใครตอนนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะคุณผู้ชม
อืม
เยอะเกินพูดไม่ได้
ฮะ
อ่ะดูเรื่องราวของชีวิตมีค่ากันหน่อยค่ะพี่ต้นชีวิตมีค่ามากไหม
ก็พอสมควร
เยอะเลย
ค่าน้ำค่าไฟค่าลูกเลี้ยงหมา
เออค่าบ้าน 1ค่าบ้าน2
มีหมดนะฮะ ไม่เอาฝั่งนี้พอละอันนี้ไม่ต้อง
อ้าวเหรอ
ไม่มีค่าบ้านหมาค่าบ้านเมีย
เออ
อ๋ออันนี้ถูก
ใช
ค่าการศึกษาลูกอีกชีวิตทุกคนนะคุณผู้ชมที่นั่งกันอยู่ตรงนี้หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่นั่งดูทีวีอยู่หน้าจอนะคะชีวิตทุกคนมีค่าจริงๆตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยแล้วยิ่งเราโตขึ้นความรับผิดชอบมันมากขึ้นไอ้ค่าต่างๆมันก็เยอะแยะมากมายถาโถมเข้ามาแล้วรายรับกับการทำงานที่เราจะหาเงินมาจ่ายค่าต่างๆเหล่านั้น
่ อืม
ยอมรับจริงๆค่ะว่าบางเดือนมันชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยที่อยากจะจากไปไหนยังคงต้องสู้ต่อนะแต่บางคนเขาสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะคือเขาสู้จนสุดทางสุดท้ายเขาเลือกให้ชีวิตเขามีค่าแค่กระสุนนัดเดียวพอค่ะ อันนี้
กันแล้วกันเหตุการณ์นี้เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าพาไปพัทยา
ครับ
เที่ยวเหรอ
ไปดูสาวลาวที่เขาอยู่กับหนุ่มจีนแต่อยู่ที่พัทยานะอยู่
อืม
ครับ
พัทยาบ้านเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสาวลาวสาวสวยคนนี้โดนฆ่าตาย
อุ๊ย โอ้โฮ
แต่ทีเนี้ยผู้ร้ายยังคงสับสนว่าระหว่างผีกับคนจีน
ฮะ
ใครกันแน่เป็นคนทำค่ะ
ก็เลยบอกว่าออกไปเนี่ยจะมีผีเดี๋ยวผีมาฆ่าเขาถูกไหมประมาณนี้เนาะแล้วเขาออกมา
ใส่ชุดนอนกับเกงขาสั้น
มิกุ มิกทะลุโลก โชคทะลุล้าน แจกรถ แจกทองมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท เพียงสแกน QR Code ข้างขวด แล้วกรอกรหัสใต้ฝา วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะ
ไฮยีนพร้อมสู้ กลิ่นไหนก็เอาอยู่ ด้วยนวัตกรรม Scent Flip เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นหอมยาวนานไฮยีน Expert Care
กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนประชาธิปไตยในโรงเรียน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่แน็กจะชวนน้องๆ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียนกันครับ ว่าแต่จะเลือกใครดีนะ เลือกคนดีมีความซื่อสัตย์ เลือกคนเรียนเก่งขยันทำงาน เลือกคนมีความสามารถ เลือกคนหน้าตาดี หรือจะเลือกคนนิสัยรวยดีนะ สายเปย์ซื้อเสียงแบบนี้ไม่มีใครเลือกแน่ครับ น้องๆครับ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน นอกจากจะได้เรียนรู้ระบอบประชาธิปไตยแล้ว ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดมาเป็นประธานนักเรียน และการจะเลือกคนที่ดีเข้ามาทำงานเพื่อส่วนรวมนั้น ควรเลือกคนที่มีนโยบายน่าสนใจ มีหลักการชัดเจน มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ ซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกง เท่านี้ก็จะได้คนดีๆมาเป็นประธานนักเรียนของเราครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดย กองทุนปปช.
มหกรรมผ้าไทย สุดยิ่งใหญ่ ภูมิปัญญา เลอค่า งานหัตถศิลป์ ดึงแก่นแท้ของสุดยอดศิลปินจากท้องถิ่นมาสร้างสรรค์โอท็อปไทย งานศิลปชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจ ด้วยพระบารมี ตระการตากับสินค้ากว่า 2,000 ร้านค้า อิ่มอร่อยกับโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศ สนุกกับมินิคอนเสิร์ตและความบันเทิงอื่น ๆ อีกมากมาย 10-18 สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
แค่เปิดถุง หัววัวคันไถสแกนแล้วรวยได้กระบะสแกนแล้วรวยได้มอเตอร์ไซค์สแกนแล้วรวยได้ทอง
แจกทองทุกวันสะสมแต้มวันนี้ถึง 31 ธันวาคม ชิงโชคถึง 19 ธันวาคม 2567 ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
เพราะเขารักเราที่สุด วันนี้จึงต้องใส่ใจเขาให้ดี เสริมเขาด้วยแอนลีน Total 10 เพื่อคนที่รักที่สุด มอบแอนลีน Total 10
อยากรู้ไหมว่าเมืองน่าเที่ยวมีอะไร มีแบบนี้ไง แบบนี้ก็มีด้วย หรือตลกแบบนี้ก็มี พบความสุขได้แบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยว รออะไรเที่ยวเลยไป
ใหม่โลตัสขนมร่วมน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
ใช้บริการที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้คุณลุ้น feel สุดว้าวโตโยต้าก้าวสู่ feel ดีๆ มอบ 999 ความสุขลุ้นรถใหม่ถึง 4 คัน และรางวัลอีกมากมายถึง 31 ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์บริการโตโยต้า
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
เนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma จากกาแฟคั่วบดละเอียด 2 สายพันธุ์ ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณ พร้อมให้คุณสัมผัสความหอมกลมกล่อม เนสกาแฟ Blend and Brew
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์สูตรอนามัยพร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัยรักที่สุด แต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์
ดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์ ที่ไหน เมื่อไหร่ ก็ fresh ได้ ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดจาก Nestle Switzerland Nestle Pure Life ทุกหยดสดชื่น ลองเลย
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัส3มีสฟิงโกไมอีลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วงสบายมาก
ทำไมถึงไม่ต้องห่วงล่ะคะ
เพราะเราใช้เดตตอเป็นประจำไง เดตตอ Hygiene Disinfectant ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอ
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน 15 นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เราเชื่อว่าทีมไทยทำได้ ใหม่ไวตามิล5ลาย Limited Edition ให้ไวเลย
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
พบกับแคมเปญบ้านและสวนชวนโหวต
ลุ้นฟรี 30 วัน อมรินทร์แจกสนั่นคอนโด 4.2 ล้านและรถจักรยานยนต์ รวมมูลค่ากว่า 4.4 ล้านบาท เพียงโหวตโพลคำถามบน 34 HD App เริ่มวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2567 พิเศษ รับ 10 สิทธิ์ลุ้นรางวัล ที่บูธอมรินทร์ทีวีในงานบ้านและสวนแฟร์ Mid-Year ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ 17 กันยายน 2567
34 HD App โหลดฟรีโหวตฟรี มีรางวัล
สนับสนุนโดย Grand Unity
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิดนะ
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัส3มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
ผิวดูหมอง ขาดความชุ่มชื้น ลองนี่ ใหม่ Garnier Bright Complete วิตามินซี Water Gel วิตามินซีผสานไฮยาลูรอน พร้อมเนื้อเจลบางเบาขั้นสุด ช่วยลดเลือนจุดดำใน 7 วัน ให้ผิวดูใสอิ่มน้ำใหม่ Bright Complete Gel แบบซองแค่ 29 บาท ลองเลย Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ไฮยีนพร้อมสู้ กลิ่นไหนก็เอาอยู่ ด้วยนวัตกรรม Scent Flip เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นหอมยาวนานไฮยีน Expert Care
สัมผัสถึงความนุ่มสัมผัสความผ่อนคลาย ลองโมเพดใหม่ ด้วยฝ้ายออร์แกนิก ผ้าอนามัยที่ป้องกันการซึมเปื้อน และไม่ระคายเคืองผิว ด้วยส่วนประกอบจากฝ้ายออร์แกนิก แล้วคุณจะรักออร์แกนิก
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผ้าดูแลเคลือบเงาเครื่องหนังและพื้นผิววัสดุอเนกประสงค์ ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่
7 โมงพอดีเป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมสาวสวยคนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าดูตามภาพแล้วเธอน่าจะได้ใช้ชีวิตนานๆนะ
อืม
เพราะว่าเธอมีความสวยมีความสาวแล้วก็อายุยังน้อยอยู่เลยแต่ปรากฏว่าสาวลาวคนนี้ที่เธอมีแฟนเป็นหนุ่มชาวจีนแล้วมาพักอยู่ที่คอนโดหรูย่านพัทยาเธอกลับต้องจบชีวิตลงในห้องน้ำค่ะตอนที่ญาติเนี่ยเปิดประตูพังประตูให้ช่างพังประตูเข้าไปดูพบว่าสภาพร่างของเธอน่าสยดสยองมากคุณผู้ชม
เออ อืม
แล้วก็มีน้องแมวน่ะคอยเฝ้าอยู่ในห้องนั้นไม่ห่างเลยนะคะเราค่อยๆมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงสับสน เจ้าหน้าที่ในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณผู้ชมเป็นเจ้าหน้าที่บุคคลที่รับทราบเรื่องราวว่าเอ๊ะสรุปแล้วเธอตายแบบเนี้ยผีหรือผัว
โอ้โฮ
อันนี้คือสภาพร่าง แบบเนี้ย
ต้องหาญาติเท่าที่จะสามารถหาได้
แต่เอาจริงๆบ้านเขาก็ดูแบบเป็นหลังเป็นสัตว์เป็นส่วนนะ
บ้านใหญ่นะ บ้านใหญ่โตเลยนะแต่ไฟไม่มีแล้วน้ำก็ไม่เข้าแล้วโดนตัดเป็นนานแล้วฮะ
โอ้ ตัด แล้วดูสิ
จริงใหญ่จริง
บ้านใหญ่กว่าบ้านพี่บอลอีกอะ
โตใหญ่โต
โอ้โฮใหญ่กว่าเยอะ <chuckles>
เอ อแต่ว่าทุกคนก็มีปัญหาชีวิตนะคุณผู้ชมให้กำลังใจคนสู้ชีวิตทุกท่านเลยค่ะดูบางคำที่พอได้ยินเบาๆก็รู้สึกเดี๋ยวน้องจะลองยกตัวอย่างนะ ไอ้แก่
อื้อฮือ
เห็นป่ะพูดเบาๆนะนี่ขนาดไม่ได้เสียงดังเลยนะ
เออ
จี๊ดเลยนะ
มันยังรู้สึกเลยอะป้าคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีเด็กเป็นรุ่นหลานเลยแหละตัวป้าเองเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะคุณป้า68สาวคนนั้นอายุ17โอ้โหไม่ใช่รุ่นลูกนะต้องเป็นรุ่นหลานนะแล้วป้าบอกว่าไอ้หลานคนเนี้ยรุ่นหลานคนเนี้ยมันมาด่าป้าก่อนมาด่าป้าว่าอีแก่ป้าก็เลยโมโหค่ะหลังจากนั้นทะเลาะกันบานปลายเลย
นี่
หยุดนะ เดี๋ยวป้าได้ออกข่าว
ที่เวลาขับรถต้องคอยสังเกตมองพวงมาลัยแล้วนะมันจะมีอะไรพุ่ง
มีไหมมีสะเก็ดสะเกิดอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
อืม
แปลกดี
เต็มที่เคยเจอมากสุดที่ออกมาจากรถคือจิ้งจก
แมลงสาบ
<laughs> ไม่รู้เข้ามายังไงนะคุณผู้ชมเอาเห็นรถไฟไหม้แบบนี้เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยระทึกใจเลยนะคะตามรายงานบอกว่าเป็นรถตู้หรูโฟล์คสวาเกนสีแดงเลยคุณผู้ชม
ครับ
ขับมาดีๆจู่ๆต้องจอดข้างทางแล้วคนที่เขาผ่านมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้มันบึ้มค่ะคลิปเลยค่ะ
อะไรกันไหมลูก อุ้ยแก